จังมูมิฮีเซโตสางฟูอ่างล่างสางเมนั่นทอง อุ้ย สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ กับช่องคุณซันจอมยุ่ง วันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่ก็คือ Fidget Toy นะฮะทุกคนก็คือของเล่นที่แบบว่าเป็นปุ่มกดนะฮะก็คือเราก็เล่นแบบว่าสุ่มกดละมั้งเนาะก็คือ 2021 แล้วนะฮะก็จะมีของเล่นอะไรแปลกๆใหม่ๆ เราได้มาทั้งหมดด้วยกัน 3 ซองนะฮะทุกคนก็คือนี่เลยนะฮะก็มีรูปโลมาแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ไอศครีมนะฮะทุกคนก็ อยู่ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะฮะเห็นทุกคนเขาเอามาเล่นหรือเด็กๆเอามาเล่นกันเยอะก็เลยคิดว่าลองเอามารีวิวให้ดูว่าเขาเล่นกันยังไงแล้วเขา เล่นอะไรได้อีก <laughs> เข้าใจป่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเด็กๆเขาเอามาเล่นอะไรคือจิ้มอย่างนี้เหรอจิ้ม แล้วมันได้อะไรอ่ะความสนุกคือมาจากไหน คือความสนุกคือได้จิ้มเหรอหรือ พอปิ้นออกมาแล้วมันได้ยินเสียงแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เงี้ย จิ้มไป แล้วปิ้นออกมา เงี้ยเหรอมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นเด็กนะฮะทุกคนถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะเขาจะคิดว่าซื้อมาทำไมให้มันเปลืองตังค์ซื้อขนมกินไม่ดีกว่าหรอใช่ปะ ถ้าเด็กๆอ่ะเขาจะคิดอย่างนี้คือเขาจะมีของเล่นชิ้นเนี่ยเพื่อไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเขาก็จะแบบว่าอ่านอย่าง เราปาแบบของเล่นนับแบบ1 2 3แล้วก็จะแบบจิ้มรูว่า อะไรอยู่ข้างล่างอย่างเราจะมีเอาสมมุติว่า มีของอยู่ด้านล่างแล้วกันน้องปาวานนี้ถอดหัวได้ไหมถอดไม่ได้นะฮะทุกคนก็คิดซะว่ามี ลูกอะไรอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะทุกคนบางทีเด็กเขาจะเอาเป็นพวกดินสอที่เขาหักเป็นไส้เล็กๆหรือว่าเป็นพวกอะไรที่ว่ามันเข้าในรูนี้ได้แล้วเขาก็จะโยนเข้าไป เขาจะแบบทำอย่างนี้แล้วเขาก็น่าจะโยนปักเข้าไปเพื่อไปอยู่ในรูนี้แล้วเขาก็จะกดว่าเอาเท่าไหร่เขาก็จะถามเพื่อนก่อนว่าเอาเท่าไหร่แล้วเขาก็จะบอกกันว่า1หรือ10หรือ5หรือ6อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดนับไปแล้วมันตรงตกรูตรงที่ว่าของมันอยู่เขาก็จะแบบว่าอุ๊ยฉันถูกอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือฉันก็คิดไม่ออกว่า เขาเล่นกันยังไงอ่ะเขากดกันอย่างนี้เหรอ แต่ว่ามันก็เพลินดีนะ กดจิ้ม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 ไป ไล่ไปทีละสี แต่มันมีทั้งหมดอ่ะ มันมีทั้งหมด6สี แต่ละสีอ่ะก็จะมีช่องแตกต่างกัน อย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย สตรอเบอรี่จะมีทั้งหมด กี่ช่องวันเนี้ย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 ช่องรวมทั้งหมดนะฮะ 24 ช่อง แล้วแต่ละสีก็จะแบบว่าแบ่งออกเป็น 3 ช่อง แล้วก็ 5 ช่อง 5 ช่อง แล้วก็ 5 ช่อง แล้วก็ 4 ช่อง แล้วก็ 2 ช่อง ก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็คงจะแบบว่าแบบอลังการ เคยเห็นอันใหญ่แล้วนะ เคยเห็นอันใหญ่ๆมากแล้ว แต่ว่า ก็ไม่ได้ซื้อหรอก เพราะมันก็ถ้าอันใหญ่ขึ้นไปก็จะแพงหน่อย ก็มันก็จะมีอยู่ 3 ไซส์ คือไซส์ big ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์เล็กลงมา แต่เคยเห็นไซส์จิ๋วแล้ว จิ๋วก็คือประมาณแบบฝ่ามือเล็กๆอ่ะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ประมาณ 3 ช่อง ไม่งั้นก็ 2 ช่องอ่ะ ถ้าใครเห็นเล็กกว่านี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ หรือว่าใหญ่เลยประมาณ100 กว่าช่องได้อะไรประมาณเนี้ย ก็คอมเมนต์มาดู แต่ตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่า น้ำหนักของเขาก็หนักนะ เพราะว่ามันเป็นยางอ่ะทุกคน มันเป็นยาง แล้วมันก็ค่อนข้างหนัก แต่ถามว่า คือตอนเนี้ยในหัวสมองคือเขาเล่นกันยังไง เข้าใจปะคือเขาเล่นกันยังไง เนี่ย เอามาเล่นอะไรอ่ะ เล่น คือเราไม่ได้หาข้อมูลเลยนะว่า คือเขาเล่นอะไรยังไง ก็จิ้มไปอย่างนี้เหรอ จิ้มตามรู เดโดโดตึ๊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 ดอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็จะไปแบบ เนี่ย มันก็จะมีเสียง เด็กๆคงชอบแบบนี้มั้ง เขาก็คงจะแบบจิ้มตามรูนั่นแหละ ง่ายๆอ่ะ แล้วก็ ใครที่อยากจะสั่งซื้อนะฮะ ก็ไปหาดูให้ดูที่ Lazada แม่งก็ Shopee ดูว่ามันมีราคาถูกราคาแพงขนาดไหนนะฮะ แต่ ไอตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะ บอกก่อน แต่ว่าไม่ขึ้นร้านให้นะ เพราะว่า ผมว่าคงจะหากันได้แหละ ใน Shopee หรือ Lazada กันเยอะแยะ ก็รูปร่างก็สวย สีก็เลิศ ก็อะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรยังไงกัน ก็ใครที่เล่นเป็นหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะว่าเขาเล่นกันยังไงเนี่ย ไอตัวเนี้ย ก็งงๆอยู่ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวหรือว่ามาพูดในของเล่นหรือว่าอะไรอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บ